ห่วยเอามาแล้วบวชได้ก็ละไม่ใหญ่ดื้อต่อดื้อเผาหอโรงเรียนเลย หมอนี่ บ่ย่านผู้ใด พอบวชเขามาปั๊บอาตมาก็เลยเว้านำดีๆน่ะนะเป็นจังไดล่ะลูกเป็นหยังจังเผาโรงเรียนครูด่าให้นี่นะ ด่าบ่ด่าซื่อๆนี่บ่กอกใส่ผมเลย ผมยังไงก็เผามันเลยเนี่ย ผมบ่เคยนั่นผมบ่หนีไผเลยผู้ใดเว้าใหญ่เนี่ยผมย่างใส่เลยเลย มาสิบ่มาย่างใส่หลวงพ่อบ่ มันย่างแล้วครับผมยังว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อเว้านำดีก็บ่ย่างใส่แล้ว อยู่ไปอยู่มาพระผีบ้ามาอีกห้าองค์ไม่ใหญ่ <laughs> มีแต่สักลายนักเลงทั้งนั้น ตายแล้วเด้อกูบาด <laughs> ได้พระดีๆกับบ่ได้น้ำเขาเนาะได้แต่พระผีบ้า เน้นผีบ้า ตายแล้วเด้อบาดนี่ ก็เลยเฮ็ดจังได๋นอพระก็ไปปลุกแน่น่ะไปปลุกบิณฑบาตทำวัดน้ำเขาแน่ อ่าคนคนลุกแน่ ไปทำวัดน้ำมูอย่าปลุกอะไรอยู่บ้านมีไผกวนอะไรแต่อะไร หลวงพ่อบ่มาเด้อพี่สิเตะ อาตมาเลยว่าเออปล่อยมัน ซ่อมเบิ่งไปซ่อมมาบัดนี้ก็เลยเอิ้นเน้นหน่อยนี่มาลุงเด่นลุงเด่นมานี่นะลูก ยังครับ ซอยหลวงพ่อแน่ได้บ่ ซอยยังครับ ซอยสอนพระนั่นหาองค์นั่นเขามาใหม่พวกซุ่มนั่น ซักไล่นั่นก็มีนั่น ซอยนี้ครับซอยสอนซอยหลวงพ่อแน่สอนบ่ได้นี่ครับเขาเตะผมนี่ครับ